สวัสดีครับมาลงคลิปใหม่นะครับว่า ตะกี้มันติดลิขสิทธิ์มันก็เลยลบทิ้งไปแล้วก็ จะมา ลงตัวใหม่ แล้วก็เหมือนเดิมมาแหละแต่ลงใหม่ คือไม่อยากให้มันวุ่นวาย คือถ้าทำถูกมันก็สบายใจถ้าทำผิดก็ แก้ไขไป นะครับ ก็ สวัสดี FC ทุกๆท่านแล้วก็ท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามา รับชมอีกรอบหนึ่ง ก็วันนี้ จะมาพูด2เรื่อง เรื่องแรก ก็คือ ทรงกองยักษ์ ก็ ขึ้นลายแล้วก็ใส่ก้นให้เรียบร้อยเหลือแต่ใส่ประตูใส่คอนก็เสร็จ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงให้ดูอีก ทีหนึ่งเนาะว่ามันจะเป็นยังไง และเรื่องที่2ก็จะเพิ่มลายทำลายใหม่ ก็จะเพิ่ม แบบ จะเพิ่มลายแล้วก็จะเพิ่ม แบบ ดีไซน์ใหม่ ไอ้ที่ผมที่เคยทำเอาเชือก ถัก รอบเนาะ ธรรมดา จะใส่เชือก ที่เป็นสีเข้าไปเนาะแต่ผมจะเอาเครือ ผมจะเอาหวาย ขึ้นลายให้ คือสานทับไปอีกรอบหนึ่งให้มันดูแล้วมันดู มันมีราคาขึ้นแล้วก็ดูว่ามันสวยงามขึ้นเนาะ เปลี่ยนแปลง รูปแบบของช่างต้อมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นลายแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ ปกติผมไม่ได้ใส่ไปให้เนาะมันจะขึ้นโคมมาแบบนี้แต่ตอนนี้ผมจะมาเปลี่ยน จะใส่ลายแบบนี้ให้เนาะ กับไอ้ที่ใส่เชือก ก็จะใส่ จะ สานแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ ผมจะขอเพิ่มเป็น ถ้าใส่แล้วก็ จะขึ้นราคาแค่อีก100เนาะขึ้น100พอแล้วก็จะ ไม่ขึ้นอีก ก็คือ ลงทุนซื้อหวายก็แค่เอาค่าหวาย ก็แค่เอาค่าหวายด้วยเฉยๆแต่ค่าแรงก็เหมือนเดิม ก็ราคาเท่าเดิม ก็ขึ้นจาก 1,200 กรงเปล่าก็เป็น 1,300 จาก อุปกรณ์ครบ 1,600 ก็จะเป็น 1,700 แค่นั้นแหละครับ ขอเพิ่มแค่100เดียวเนาะ แล้วก็ เข้าเรื่องเลยก็เสร็จเรียบร้อย ขึ้นโครงขึ้นก้นใส่ก้นแล้วก็ใส่ขึ้นลาย ของ ทรงกองเนาะ ของทรงกองแล้วก็ใส่ก้นให้เรียบร้อยเนาะ นี่ครับ ใส่ก้นให้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ใส่ประตู แล้วก็ใส่คอนเนาะ ถ้าเสร็จพรุ่งนี้ผมจะเอามายืนให้ดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ดูว่าสวยงามไหม ดูชัดๆนะครับ โอเค ดูใกล้ๆ นะครับ ดูใกล้ๆเลย ครับ อันนี้ใหญ่มาก ยังไม่ได้วัดตัวเท่าไหร่เนาะแต่ว่าทำ ก็คือน่าจะเป็นข้าง นี่ก็สูงก็จะประมาณ46ถึง47แต่ความกว้างนี่จะอยู่ ก็ประมาณ น่าจะ40 45ถึง47ประมาณนี้ผมยังไม่ได้วัดให้เนาะว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าถือว่าใหญ่ก็คือใหญ่ ความใหญ่ความสวยมันรับเฉพาะของผมเนาะ มันเป็นเอกลักษณ์ของช่างต้อมเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์ ยังไม่ได้พ่นนะครับแต่ถ้าใส่คอนใส่อะไรจะเอามาให้ดูว่าถูกใจไหม ก็ประมาณนั้นนะครับ เมื่อกี้ลงไป ตัดต่อต้นคลิป มันติดลิขสิทธิ์เนาะมันเป็น ซาวด์แทร็กของมันเป็นหนัง ภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง มันก็เลยติดลิขสิทธิ์ แต่จะมาตัดต่อแล้วก็ทำใหม่ ก็คือจะทำให้เป็นเอกลักษณ์ในช่องเนาะ ก็จะ ยืมมาสักหน่อยก็ลิขสิทธิ์ซะ ก็วันนี้ก็คุยกันสัก 5-6 นาทีเนาะ จะไม่ลงเยอะหรอกลงแค่นี้ ถ้าคลิปยาวแล้วก็คงน่าเบื่อ ก็จะ หายาก ที่จะมีใครดูจบเนาะผมก็ไม่ใช่ว่าจะพูดเก่งอะไรเยอะแยะเนาะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีความสุข ท่านนะครับ สวัสดีครับ